สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการเลือกปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพ ว่ามันแท้หรือมันปลอมจากการดูกระสอบปุ๋ยและลักษณะภายในบางอย่างนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรที่จะมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรดูวิธีการเลือกซื้อปุ๋ยในวันนี้นะครับอย่างแรกนะครับก็คือข้อมูลนี้นำมาจากกลุ่มควบคุมปุ๋ยกรมวิชาการเกษตรนะครับก็คือแนะเทคนิควิธีการเลือกซื้อปุ๋ยให้ได้คุณภาพนะครับโดยการตรวจสอบจากฉลากตามข้อกฎหมายที่ระบุบนกระสอบนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องอ่านก็มี 1 สูตรปุ๋ยที่เราจะต้องรู้นะครับ 2 ชื่อทางการค้านะครับ เป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีมาตรฐานปุ๋ยเคมีอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ 3 เครื่องหมายการค้า 4 ทะเบียนปุ๋ยนะครับเป็นทะเบียนปุ๋ยเคมีอินทรีย์เคมีอินทรีย์หรือว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพ 5 ปริมาณธาตุอาหารรับรองอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์รับรองนะครับ 6 ปริมาณสุทธิหรือขนาดบรรจุเป็นขนาด 25 กิโลหรือ 50 กิโลแบบนี้นะครับ 7 ระบุที่ตั้งสำนักงานก็คือระบุบริษัทผู้ผลิตนั่นเองนะครับ 8 การเก็บรักษาพวกปุ๋ยชีวภาพ 9 วัสดุรับรอง 10 วันผลิตและวันสิ้นอายุของปุ๋ยชีวภาพนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสมมุติว่าถ้าเป็นปุ๋ยชีวภาพเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยคำว่าปุ๋ยชีวภาพต้องขึ้นอยู่บนหัวกระสอบ ชื่อการค้าเนี่ยแล้วแต่บริษัทนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นตะวันเคียงดาวพวกนี้นะครับ ระบุเลขหมายทะเบียนปุ๋ยชีวภาพจะระบุด้าน ถ้าเราหันหน้าใส่กระสอบเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายมือมันเขียนว่าทะเบียนปุ๋ยชีวภาพเลขที่ทับปีพ.ศ.วงเล็บกรมวิชาการเกษตรนะครับ และวัสดุรับรองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเป็นวัสดุรับรองปุ๋ยชีวภาพ ชื่อผู้ผลิตและสถานที่ผลิตนะครับและก็วันที่ผลิตวันหมดอายุมันจะระบุอยู่ด้านใต้นะครับ แล้วก็ ด้านขวามือจะเป็นประเภทปุ๋ยชีวภาพเป็น PGR หรืออะไรต่างๆเขาจะระบุไว้นะครับเครื่องหมายการค้าเป็นสัญลักษณ์ตราอะไรนั่นเองนะครับ น้ำหนักก็คือบรรจุกี่กิโลกรัมนะครับปุ๋ยชีวภาพส่วนใหญ่ถ้าเป็นของกรมวิชาการก็จะบรรจุประมาณสัก1กิโล พวกปุ๋ยละลายฟอสเฟตอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ชนิดและปริมาณจุลินทรีย์รับรองเขาก็จะระบุชนิดจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยชีวภาพเนี่ยคืออะไรตัวนี้เช่นพวกอะโซโตแบคเตอร์พวกนี้นะครับแล้วก็วิธีการเก็บรักษาก็คือปิดให้สนิทเก็บในร่ม พ้นจากที่ร้อนและแสงแดดถ้าเป็นปุ๋ยชีวภาพมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล่ะนะครับขึ้นต้นก็เช่นเดียวกันนะครับบนหัวจะระบุว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวลงมาก็คือ ชื่อการค้ามันคล้ายๆว่ามันจะแล้วแต่บริษัทมันจะตั้งนะครับแล้วก็ลักษณะของเมล็ดปุ๋ยเนี่ยด้านขวามือเนี่ยมันจะระบุว่าเป็นอัดเม็ดหรือว่าเป็นแบบไหนส่วนใหญ่มันจะเป็นอัดเม็ด ด้านซ้ายก็เป็นทะเบียนการค้านะครับน้ำหนักเป็นกี่กิโล25หรือ50นะครับปริมาณวัสดุรับรองบริษัทผู้ผลิตนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีหัวมันก็จะระบุว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็มียี่ห้ออะไรยี่ห้อพวกรถบรรทุกรถอีแตนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ระบุปริมาณอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่าประมาณ 10% นะครับแล้วก็น้ำหนักกี่กิโล ปริมาณธาตุอาหารรับรองก็คือปริมาณ ธาตุหลักนั่นเองคือ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเช่น933เขาก็จะระบุในกระสอบปริมาณธาตุอาหารรับรองว่า ไนโตรเจน 9% ฟอสฟอรัส 3% และโพแทสเซียม 9% นะครับ แล้วก็จะมี ทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่นะครับตัวนี้อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านล่างคือบริษัทผู้ผลิตสถานที่ผลิตนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเคมีเนี่ยด้านหัวมันก็จะบอกว่าปุ๋ยเคมีชื่อการค้ายี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็สูตรปุ๋ยที่เราจะต้องรู้เราใช้สูตรปุ๋ยอะไรเช่น 16 20 0 นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายการค้าก็คือตรามันนั่นเองนะครับน้ำหนักปริมาณธาตุอาหารรับรองบริษัทผู้ผลิตนะครับสถานที่ผลิตและปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะเพิ่มมาจากพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมี พวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีพวกนี้ก็คือ สั่งจากที่ไหนนะครับโดยส่วนใหญ่ปุ๋ยเคมีบ้านเราเนี่ยก็คือ ผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็คือบริษัทไหนจะนำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็จะมีด้านท้ายว่าสั่งจากบริษัทอะไรนะครับส่วนใหญ่เป็นของต่างประเทศเกาหลีซาอุพวกนี้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรัสเซียพวกนี้นะครับเพราะประเทศเราเนี่ยผลิตส่วนใหญ่ผลิตปุ๋ยไม่ค่อยได้นะครับถึงได้ก็ได้น้อยมาก เพราะว่าปุ๋ยเคมีนำเข้าส่วนใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีอันนี้ยกตัวอย่างนะครับถ้ามันจะระบุว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมาตรฐานนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวก ปุ๋ยที่เขาระบุบนหัวเป็นพวก2100 4600พวกเนี้ยนะครับ มันจะเขียนว่าปุ๋ยเคมีมาตรฐานคือเข้าใจว่าเป็นพวกแม่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ ปุ๋ยเคมีมาตรฐานเนี่ยมันก็จะระบุบนหัวมันเลยนะครับเช่นสูตร2100พวกเนี้ยนะครับตายี่ห้อปริมาณธาตุอาหารรับรองนะครับ ธาตุอาหาร รองลงมาก็คือใบ แจ้ง เลขที่ก็คือพวก มันจะถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมาตรฐานมันจะเขียนว่าระบุหมายเลขรับแจ้งปธ.พวกนี้ของกรมวิชาการเป็นคนตรวจนะครับมันจะไม่เหมือนปุ๋ยเคมีที่เป็นสูตร NPK รวมกันเช่น15 15 15 16 18พวกนั้นเป็น ทะเบียนนะครับ อันนี้กลับมาย้อนดูได้นะครับทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่มันจะใช้คำว่าทะเบียนนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเดี่ยวๆเช่น2100พวกนี้มันจะใช้คำว่าใบรับแจ้งเลขที่ปธ.นะครับ ทีนี้เลขพวกนี้เนี่ยเราสามารถนำไปตรวจสอบได้ด้านล่างก็จะเป็นบริษัทผู้ผลิตและสั่งจากประเทศไหนนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับไม่ได้โฆษณายี่ห้อไหนนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างเฉยๆสมมติว่าถ้าเราจะตรวจสอบทะเบียนปุ๋ยเคมีจะทำยังไงนะครับ ด้านซ้ายมือลูกศรสีแดงเนี่ยมันจะเขียนว่าทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่พวกปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยมาตรฐานก็เหมือนกันนะครับใช้ทะเบียนตัวเดียวหมายถึงว่าทะเบียนมันจะอยู่ด้านเดียวกันนะครับ สมมติว่าทะเบียนเลขที่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเขียนว่า 2558/2558 นะครับหมายถึงว่าเลขที่ 2558 ทับปีพ.ศ. 2558 วงเล็บกรมวิชาการเกษตรวิธีตรวจสอบให้ทำอย่างนี้นะครับ วิธีตรวจสอบก็คือเข้าไปในเว็บของกรมวิชาการเกษตรที่เขาแยกมาต่างหากชื่อว่าเว็บเกษตรเซอร์วิสตัวนี้ใช้ตรวจสอบ พวกทะเบียนปุ๋ยเคมีทะเบียนแจ้งอาหารรับรองปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยชีวภาพพวกนี้ได้หลายอย่างนะครับ เพราะนั้นเวลาเรากรอกเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมครับข้างสอบปุ๋ยเนี่ยมันจะเป็น 2558/2558 แล้วก็กรอกเลขทะเบียน 2558 ลงในช่องสีลูกศรสีแดงแล้วก็ปีพ.ศ.เลือกมันจะเป็น dropdown ให้เลือกเป็น 2558 แล้วกดค้นหานะครับ สมมติว่าปุ๋ยตัวนี้18 460เนี่ย ตั้งแต่ปี 2558 ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเลขทะเบียนเนี่ยเท่าไหร่ ปีพ.ศ.ไหนสูตรอะไร นะครับชื่อการค้าเครื่องหมายการค้านะครับพวกยี่ห้อนั่นเองผู้ผลิตบริษัทไหนสถานที่ผลิตที่ไหนนะครับแล้วก็วันสิ้นอายุวันที่เท่าไหร่ตัวนี้เป็นหมดทะเบียนไปแล้วนะครับถ้าเราเช็คแบบนี้เนี่ยถ้ามันเป็นทะเบียนสมมติว่าเช็คแล้วมันขึ้นทะเบียนหมดอายุ นั่นแสดงว่าปุ๋ยที่เราซื้อมาอาจจะถูกปุ๋ยปลอมทะเบียนปลอมก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันตรงตามที่เราซื้อมาเนี่ย ก็เชื่อในใจได้ว่าอาจจะเป็นปุ๋ยของแท้จากบริษัทนะครับอันนี้วิธีการเช็คจากเว็บของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีล่ะมันก็จะมีทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่เหมือนกันตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ 1874/253 นะครับ แล้วก็มากรอกเลขทะเบียนเลขที่ 1874 พ.ศ. 2553 นะครับก็จะขึ้นมานะครับเป็นเลขที่ปีสูตรต่างๆเปอร์เซ็นต์อินทรีย์วัตถุรับรองชื่อการค้าผู้ผลิตสถานที่ตัวนี้หมดอายุแล้วนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเอาตัวนี้ไปกรอกเนี่ย ถ้าสูตรไม่ตรงตามนี้เนี่ยหรือมันหมดอายุแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นของ ปลอมที่เขาปลอมทะเบียนมาก็ได้นะครับอันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้น อันนี้นะครับระบบตัวนี้เนี่ยเช็คอะไรได้บ้าง 1. ค้นหาทะเบียนปุ๋ยเคมีที่อยู่ข้างกระสอบนั่นเองนะครับ ค้นหาแบบแจ้งปุ๋ยเคมีมาตรฐานนะครับค้นหาแบบแจ้งธาตุอาหารรองค้นหาทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์นะครับทะเบียนปุ๋ยชีวภาพ ทะเบียนวัตถุอันตรายก็คือพวกยาสารฆ่าแมลงต่างๆทะเบียนพันธุ์พืชได้สามารถค้นในนี้ได้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านซ้ายของกระสอบนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บ www.kasetservice.com นะครับเช็คว่าปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันจริงมันแท้มันปลอมหรือเปล่านะครับได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเพิ่มเติมในวันนี้นะครับนอกจากการเช็คลักษณะปุ๋ยบนกระสอบพวกทะเบียนต่างๆแล้วนะครับ 1. ถ้าส่วนปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยที่มีแนวโน้มที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับปุ๋ยไม่ได้มาตรฐานเนี่ยหมายความว่าเช่นเขากำหนดระบุปุ๋ย 16 20 0 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้า 16 20 0เนี่ยตรงก็คือถือได้ว่าได้มาตรฐานคือ ถ้าใน100กิโลมีไนโตรเจน16มีฟอสฟอรัส20เนี่ยก็คือได้มาตรฐาน แต่ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งลดลงหรือเพิ่มขึ้นแสดงว่าปุ๋ยเคมี เป็นปุ๋ยเคมีที่แนวโน้มอาจจะไม่ได้มาตรฐานเช่น ไปตรวจดูแล้ว16 20 0เนี่ยได้ไนโตรเจนแค่15ฟอสฟอรัส20เนี่ยนะครับ คือปริมาณธาตุมันไม่ถึงอันนี้มีแนวโน้มเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้มาตรฐานถ้าไปตรวจพบว่า ไนโตรเจนจาก16 20 0เนี่ยได้เป็น17 20 0ก็เกินไปอันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับถามว่าเกินไปก็ดีสิไม่ดีครับเพราะว่าอนาคตมันอาจจะลดลงก็ได้ถ้าเขาผลิตมาใหม่เพราะนั้นเขาถึงกำหนดมาตรฐานปุ๋ยเป็นลักษณะที่ให้ตรงตามสูตรนั่นเองนะครับ ส่วนปุ๋ยที่มีแนวโน้มมาตรฐานเราจะพิจารณายังไงนะครับทางกายภาพก็คือดูภายนอก 1 ปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่จับตัวเป็นก้อนพวกเม็ดปุ๋ยไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็เม็ดปุ๋ยเนี่ยไม่แตกเป็นฝุ่นนะครับลักษณะเม็ดปุ๋ยเนี่ยมันจะสม่ำเสมอบางตัวเม็ดปุ๋ยก็อาจจะไม่สม่ำเสมอนะครับถ้าเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอได้ก็ดีนะครับ 2 ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเหลวจะไม่ตกตะกอนหรือแยกชั้นนะครับพวกภาชนะบรรจุจะไม่บวมหรือเสียรูปทรง ถ้ามันแยกชั้นมันบวมเสียรูปทรงเนี่ยแสดงว่ามันเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะครับ 3 ถ้าปุ๋ยเคมีชนิดเกล็ดจะไม่จับตัวกันแข็งเป็นก้อน หรือมีความชื้นสูง ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดที่เราซื้อมาถ้ามันจับตัวกันส่วนใหญ่มันจะเสื่อมไปแล้วเพราะว่าอากาศมันเข้านะครับการเก็บรักษาก็ไม่ค่อยดีหรือมันหมดอายุไปด้วย 4นะครับปุ๋ย ที่บรรจุในภาชนะเก่าหรือฉลากข้อความเลื่อนอ่านไม่ออกนะครับอันนี้ถ้าเป็นพวกเย็บรอยใหม่ก็มันอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะนำมาทำซ้ำใหม่ติดฉลากผิดๆถูกๆพวกนี้นะครับ มันอาจจะเป็นปุ๋ยที่เสื่อมคุณภาพไปแล้ว 5 ถ้าเป็นสูตรเดียวกันผู้ผลิตที่ต่างกันแต่ราคาปุ๋ยเนี่ย ต่ำกว่าปุ๋ยที่ผลิตจากแหล่งอื่นมากนะก็คือถ้าเป็นสูตรเดียวกันเช่น16 16 8 16 16 8 สูตรเดียวกันแต่ผู้ผลิตต่างกันราคาเนี่ยนะครับ ถ้ามันต่ำกว่ากันมากก็สังเกตได้ว่าอาจจะเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อสงสัยก็สอบถามกรมวิชาเกษตรหรือกลุ่มควบคุมปุ๋ยกรมวิชาเกษตรก็ได้นะครับ 025795536-7 หรือเข้าไปเว็บไซต์เกษตรเซอร์วิสก็ได้นะครับหรือเว็บไซต์กรมวิชาเกษตรสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับครับก็นี่เป็นวิธีการเลือกปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีว่าปลอมหรือแท้จากลักษณะภายนอกก็คือกระสอบปุ๋ยโดยตรวจสอบข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรซึ่งใช้จากทะเบียนเลขที่ปุ๋ยเคมีด้านซ้ายมือนะครับมันจะเป็นเลขที่เท่าไหร่และทับปีพ.ศ.แล้วก็กรอกลงไปตามที่ผมกล่าวมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ